ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม ในศึกการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ของเหล่าดารา Hollywood Game Night Thailand Super Champ เมื่อซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทยทั้ง ห้า ทีม จะมาแข่งขันกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง และมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ครอบครองตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปมอบให้การกุศลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ซึ่งในวันนี้บ้านนายฝรั่งต้องลุกเป็นไฟ เมื่อแก๊งพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงต้องมาปะทะกับไอดอลสาวระดับประเทศ ทีมแรกสวยหล่อขอทำบุญนำทีมโดยเกรทวรินทร บอยปกรณ์ อาเล็กธีรเดช และปั้นจั่นปรมะ
ปั้นเจอปัน ปั้นเจอปัน
ปั้นเจอปาน
ปันปันไอ้อย่าพูดดิปันปันไอ้อย่าพูดดิ
และทีมสาวหน้าใสขวัญใจโอตะนำทีมโดยกัปตันเชอปราง พร้อมเสริมทัพด้วยปั่น มิวสิก และจีจีจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด
ไม่ใช่ครับ
เธอจงบอกเธอจงบอก
เอาแล้วเอาแล้ว
การต่อสู้กันเพื่อคะแนนแรกของพวกเขา ทีมใดจะคว้าชัยชนะมาได้ มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ กับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ มาสองทีมเลย ตามสบายนะครับ นั่งลงตามสบายกันได้เลยนะครับและขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ
ไม่อยากนั่งกับปั้นจั่นแล้วอะ
ไม่อยากนั่งกับปั้นจั่น
ทำไมคุณอยากนั่งกับสาวๆวันนี้สาวๆเยอะเป็นพิเศษคุณอยากนั่งกับสาว
ผมแค่ไม่อยากนั่งกับพี่ ผมแค่ไม่อยากนั่งกับพี่
อ่า
คือก่อนเข้ารายการอเล็กก็บอกกับผมว่า
ครับ
เฮ้ย บี เอ็น เค มาพี่ปั้น
แต่งเรื่องเก่งอีกแล้วนะอ่ะไหนแต่งเล่าให้จบเล่าให้สุดเล่าให้สุด
เก่งนะทำตัวเป็นปกติ
ครับ
พอถึงเวลา ตัวแข็งทื่อเนี่ยตัวแข็งทื่อแบบ
ก็ก็น้องๆเขาน่ารักไง
อ่ะแล้วเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เหรอ
ไหนไหนปั้นเป็นตัว
ไหนลองเป็นตัวเองนี่
การไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะพอคบกับใครมันก็ไม่ยืดไง
อ่า อันนี้เล่นแรง ขอโทษคุณคุณเพี้ยงโทรศัพท์อย่างเดียวมีบัตรเครดิตกระเด็นออกมาด้วยเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยว
นี่นี่คือมุกที่เรียกได้ว่าสายเปย์เว้ยนี่สายเปย์เว้ยนี่
กะโทรป๋าว่างั้น
เอาอีกรอบไหม
พี่ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีอะไรพี่มีแต่หัวใจ
โอ้โห ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่แห่งปีของเราที่จะมาสนุกกัน มันกันฮากันอย่างเต็มที่นะครับใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ เราเอาเหล่าซุปตาร์นะครับแนวหน้าของเมืองไทยมากว่า ห้า ทีมมารวมทีมกันเองนะครับแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีเพื่อชิงความเป็นหนึ่งของ Hollywood Game Night Thailand จะมีเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับที่จะได้ครองตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์พร้อมเงินรางวัลเพื่อการกุศล ห้าแสน บาท วงดนตรีของเราพร้อมแล้วเล่นได้ทุกเพลงถ้าบอกเขาล่วงหน้า สาม เดือนเพื่อไปแกะ ซีสมาย วันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคนที่ได้ดูทีวีณตอนนี้เป็นผู้โชคดีนะครับเพราะว่าเราเอาทั้งสาวๆและหนุ่มๆนะครับมาปะทะกันเป็นครั้งแรกทีมพระเอกระดับประเทศและไอดอลสาวระดับประเทศสองทีมนี้มาเจอกันนะครับแนะนำทีมแรกก่อนเลยนะครับผมทีมสวยหล่อขอทำบุญ
สวัสดีครับ
นำทีมโดยคุณเกรทวรินทรลูกทีมของเขาครับคุณบอยปกรณ์คุณปั้นจันและคุณอาเล็กธีรเดช วันนี้มาเจอน้องๆ บี เอ็น เค กลัวไหมครับ
กลัวครับ
กลัวกลัวอะไร
กลัวอะไรอะกลัวอะไร
กลัวอะไร
อเล็กอเล็กคุณกลัวอะไร
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะไปทำอะไรน้องๆเขา
กูทำได้ไง กูอยู่ข้างโอตะ กูต้องให้เกียรติน้องเขา ไอ้ไอ้เล่นแบบกับแพทย์นภาไม่มีไม่มี น้องตั้งใจเล่นพี่เอาใจช่วยยังไงวันนี้พวกยูชนะแน่พวกยูชนะแน่
เราต้องตั้งใจ
พูดตรงนะในทั้งสี่คนว่าอาการออกมากสุดเลยว่ะว่าอาการออกมากสุดเลยว่ะ หัวหน้าทีมครับ ห้าแสน บาทถ้าได้ไปเอาไปบริจาคที่ไหนครับ
เอาไปบริจาคให้กองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งครับ
ครับผม
ศิริราชมูลนิธิครับผม
นี่นะฮะ
ซีนดีๆแบบนี้ได้พูดอยู่คนเดียวเลย
สถานที่แห่งนี้นั่นเอง ห้าแสน บาทที่คุณจะไปมอบให้นะครับผมก็ขอให้โชคดี
ครับ
แนะนำทีมต่อไปของเรานะครับสาวหน้าใสขวัญใจโอตา นำทีมโดยคุณเชอปราง และอีกสามคนครับคุณจีจี้มิวสิกและปาน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท น้องใหม่สองคนที่ยังไม่เคยมาปาร์ตี้กับเราในวันนี้นะครับก็คือเชอปรางกับจีจี้นะครับผมสองคนนี้เออมีความลำบากใจไหมครับเห็นเห็นกับทีมที่เราต้องปะทะด้วยกับวิธีการแข่งขันกลัวไหม
อย่างแรกคือกลัวพูดไม่ทันค่ะกลัวพูดไม่ทันค่ะ
กลัวพูดไม่ทันไม่ต้องห่วงพี่อยู่เดี๋ยวพี่ส่งให้
ขอบคุณค่ะ
เห็นบอกว่าพวกคุณทำกันบ้านกันมาด้วยไม่ใช่เหรอ
นิดหน่อยค่ะนี่
ทำมาทำมาบ้างค่ะก็ดูแบบรายการ
น่ารัก น่ารัก
ยังไม่ทันพูด
คือดูดูคลิปย้อนหลังของพวกเรา
ใช่ค่ะ
ที่เคยเล่นอะไรมาวันนี้ก่อนที่จะบอกว่าเอาเงินไปบริจาคให้ที่ไหนได้ยินว่ามีเพลงใหม่ออกมาแล้วนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ได้ค่ะ
อ่าอ่ามานี่เวทีนี้เป็นของคุณเลยบ้านของผมผมเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วผมต้องการให้คุณแสดงให้เขาเห็นเลยครับ
ค่ะ
พวกคุณดูไว้นะ
ครับ
ตั้งใจดูเดี๋ยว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  inbox กันเข้ามาบอกว่าอยากให้พระเอกเต้นด้วยอะฮะ
โอ้
เอามาดิ
ผมผมกำลังกำลังจะบอกเลยบอกว่าเพื่อนผมก็ทำได้พ่อรักฉันการันตีช่วยเอาใจพ่อรักฉันการันตีช่วยเอาใจ
เมื่อกี้หนึ่งคนเขาเต้นได้แล้วค่ะ
ยังไม่มีใครชมเลย
อะไร
เอางี้คือ
คุณอยู่ฝั่งนี้ไอ้นี่อยู่ฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเขาก๊อปคุณเลยพวกนี้เขาได้อยู่แล้วขนาดอ่านบทละครอ่านครั้งเดียวเขาสามารถเข้าฉากได้เลย
หมายถึงว่าก๊อปท่าเต้นให้น้องเขาเต้นเราก็ก๊อปท่าเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เราก๊อปเลย
อันนี้เลยค่ะ
พร้อมเตรียมตัวดนตรีมา
โอ้ยยากแล้ว
ซ้ายขวา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ พอยังพอยังพอยัง
โอเคขอบคุณมากครับ คุณทำได้ดีมากๆต้องขอบอกเลยนะครับอ่ะตะกี้เพลงใหม่ไปเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าคุณได้ ห้าแสนบาทไปเนี่ยนะครับเอาไปบริจาคที่ไหนครับ
ค่ะ
บี เอ็น เค ครับ
ก็เราจะนำไปบริจาคที่บ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนค่ะ
อ่าดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาจะไปทำกันการแข่งขันวันนี้นะครับเรารวมมาแล้วนะครับจะแข่งกันทั้งหมดนะครับหกเกมด้วยกันห้าเกมตัดสินและใครเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับเพื่อเงินการกุศลมูลค่า ห้าแสน บาท ประเดิมกันก่อนเลยนะครับกับเกมแรกของเราเลยดีกว่านะครับเกมนี้มีชื่อว่าทีวีพันผสม วิธีการเล่นเกมนี้ง่ายนิดเดียวครับเราจะเอารายการทีวีที่เป็นพิธีกร หรือละครก็ได้สองอย่างนี้มารวมกันทั้งนั้นเวลาคุณตอบคุณต้องตอบสองข้อข้างหน้าอาจจะเป็นละครข้างหน้าอาจจะเป็นรายการก็ได้ที่อยู่ในช่องนี้พร้อมนะครับถ้างั้นเราเริ่มกันเลยนะครับเรามาดูกันนะครับปั้นจันกับคุณปันครับเจอกันก่อนเลยครับ
โอ้
เฮ้ย
ย ปั้นปั้นเจอปันปั้นเจอปัน
ปั้นเจอปัน
ปันปันเฮ้ยอย่าพูดดิปันปันเฮ้ยอย่าพูดดิ ปันปันด้วย สวัสดีครับน้องปัน
พร้อมทีวีพันผสมของคุณทั้งสองคือสองรายการนี้ครับ กดแล้วครับ
ปั้นเร็ว
คุณปั้นจันกดก่อนครับตอบว่า
ครัวคุณต๋อยกับนาคีครับ
ครัวคุณต๋อยกับนาคีใช่หรือเปล่าคุณผู้ชม ถูกต้อง นี่
ไม่อยากชนะเลย
เฉลยออกมาให้ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วนี่คือครัวคุณต๋อยแล้วก็นาคีนั่นเองนะครับผม คู่ต่อไปนะครับมิวสิกาอเล็กครับเชิญ
อเล็กทำไมชอบดูแอคแอควะ เนอะเออแอคจริงว่ะพี่
พร้อมนะอเล็กนะ
ครับ
พร้อมสองอันนี้คืออะไรครับทีวีพันผสมมา กดแล้วครับมิวสิกกดไปแล้วครับตอบว่าอะไร
กงกรรมกับสิบสองราศี
โอ้โห
กงกรรม
สุดยอดสุดยอด
ศึกศึกด้วยศึกด้วยอ๋ออ๋อกงกรรมกับศึกสิบสองราศีค่ะ
เออ เออ
ถูก ถูกต้องเอาไปแล้วนะฮะเฉลยออกมารันตอนนี้
อย่างนี้โดนถล่มแน่
เนี่ยแข่งขันแบบไม่จริงจัง
นี่คอมเมนต์รั
กรง
เห็น
นอเล็ก
กรรมและ
ผู้หญิงดีกว่าเพื่อน
ใช่ถ้าเป็น
ศึกสิบสองราศีครับถูกต้องเอาไปหนึ่งคะแนน
ตอนนี้มูลนิธิศิริราชพิมพ์มาด่ามึงแล้วอเล็กมึง
เออใช่ผมว่าไม่จริงจังเลย
ต่อไปครับครั้งแรกจีจี้มาเจอพี่บอยเลยครับเชิญ
สวัสดีครับ
ทีวีพันผสม สองเรื่องนี้คืออะไรพร้อมแล้วมา
โอ้อ้าวได้ครับ
โอ้สงสารน้องอ่ะเราอยู่ช่องสามอ่ะ
อันนี้ละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยรู้อันนึง
รายการ
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัวครับ
อกเกือบหักแอบรักคุณสามีกับตีท้ายครัวกรรมการว่าไงครับ ถูกต้องรู้ไหมรู้ไหมจริงๆรู้ป่ะ
รู้ละครค่ะอกเกือบหัก
รู้รู้ละครแล้วแต่ว่า
แต่พอมารวมกันแล้วแบบว่างง
พอมารวมกันปุ๊บใช่ไหมเพราะซีนนี้ไม่น่าจะมีนะสามสามคนนี้ที่มายืนอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้คะแนนนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนไป
เร็วมาก
เฉลยขึ้นมานะครับสองเรื่องนี้
เห็นไหม การแข่งขันคือการแข่งขันไม่ใช่ว่ามาอ่อนข้อเพื่อจะแบบจะแบบเราเป็นพระเอกช่องสามแท้ๆ
ใช่
เอาอีกแล้วนะชอบเอาเรื่องตัวเองมาให้คนอื่น
เอาตาคุณละ
มาแล้วครับหัวหน้าทีมทั้งสองได้เจอกันสักทีนะครับคุณเกรซครับคุณเชอปรางเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยพี่เกต
อย่าอ่อนข้อให้กันครับอันนี้เพื่อการกุศลทั้งนั้นทีวีพันผสมพอรู้แล้วกด
สักฮาดิสักฮา อย่าเบา ทักทาย ทักทายน้องเขาหน่อย
คือ สองเรื่องนี้ อะไรกับอะไร คุณเกรซกดไปก่อนแล้วครับ
คมแฝกกับ เอ่อ อะไรวะ
ทไวไลท์โชว์
ห้ามช่วย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงคมแฝกกับ
ทไวไลท์โชว์
เขาเรียกว่าอะไรวะที่กดเลือกผู้ชายอะที่เลือกผู้ชายขึ้นมาว่าน่ารักหรือเปล่าอะ
หมดเวลา พูดตรงๆก่อนตอบอเล็กอเล็กไอ้เกรซเล่นนี่เยอะเลยว่ะไอ้เกรซเล่นนี่เยอะเลยว่ะ
เวลาจะยอมอ่ะ
โอ้ เล่นเนียนวะ
เล่นให้มันเนียน
เออ
ไม่รู้จริงไม่รู้จริง ไม่รู้จริง
ตอบครับเชอปราง
Take Me Out Thailand กับคมแฝกค่ะ
Take Me Out Thailand กับคมแฝกกรรมการว่าไง ถูกต้องเอาคะแนนไป ไม่รู้จริงผมไม่รู้จริงคุณไม่รู้จริงๆเฉลยนะครับนี่ครับนี่คือสองเรื่องนะครับคมแฝกแล้วก็ Take Me Out Thailand นั่นเองนะครับข้างหลังฉากนี้เป็น Take Me Out Thailand นะครับเก่งมากนะครับเอาละตอนนี้คะแนนมาเสมอกันอยู่ครับทีมนี้ส่งตัวจี๊ดมาหนึ่งทีมนี้ส่งตัวจี๊ดมาหนึ่งมาปะทะกันอีกสักภาพหนึ่ง
ผมส่งน้องรักของผมไปแก้ตัว
ครับ
คุณอเล็กธีรครับคุณอเล็กธีรครับ
ธีรเดช
อเล็กธีรเดชให้ไปแก้ตัวเผื่อเขาจะเล่นได้เนียนขึ้น
อเล็กธีรเดชเจอใครครับเชอปางจะส่งใคร
หนูเองค่ะ
นี่ เยี่ยมมากส่งตัวเองมาดิ
เหมือนเหมือนจะเอาจริงแล้ว
คุณเจน้องเขาพร้อมนะ อย่ายอมกันครับทีวีพันผสมของคุณทั้งสองคือสองเรื่องนี้ กดแล้วอเล็กกดก่อน
เออตอบ
ตอบเลย
ผู้กองยอดรักครับ
ผู้กองยอดรักมาแล้วครับกับ
ตลาดสดพระรามสี่
ตลาดสดพระรามสี่ใช่เปล่ากรรมการ ใช่
ขอหน้าเมื่อกี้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 
เอ๊ะอ่ะเฉลยออกมานะครับนี่ครับผู้กองยอดรักกับตลาดสดพระรามสี่นะฮะเฉลยออกมาแล้วเฌอปรางไม่ได้คะแนนนะครับฝั่งนี้ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนำไปแล้วสามต่อสองครับ และคู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิม
ส่งบอยไม่ส่งปั้นเพราะปั้นเล่นมุกยืดเยื้อ
อ่าส่งบอยบอยยิงแบบคมๆ
คุณไปยืนเดี๋ยว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
บอยมาแล้ว ฝั่งนี้ส่งใคร
ส่งจีจี้ค่ะ
จีจี้มา
โอ้แพ้พี่บอยอีก
ฮะ
แพ้พี่บอยอีก
เฮ้ย
อย่าอย่าไปกลัว
ยังไม่ทันสู้เลยก็แพ้
สู้ๆบอยทักทายน้อง
ทักทายน้อง
เออทักทายดิ
เขินสวัสดีครับ
แหมถ้าเป็นว่า
เฮ้ยไม่เอามันต้องคิดขู่นี้หน่อย
เออจีจี้เออเล่นเกมเถอะวะจีจี้เออเล่นเกมเถอะวะ เอาของไงของทักจีจี้สิทักทาย
ฮาจีจี้ฮาจีจี้ ไม่ได้เลย
พร้อมนะ ทีวีพันผสมของคุณทั้งสองคือสองเรื่องนี้อะไรกับอะไร กดก่อนครับ จีจี้
บุพเพสันนิวาสกับตีสิบ
บุพเพสันนิวาสกับ
ตีสิบ
ตีสิบแค่นั้นเหรอ
เดเดเดตีสิบเด
ตีสิบเด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะคือทีมทีมเนี่ยช่วยกันโอเคแต่ว่าทีมงานช่วยนี่ไม่โอเคแต่ว่าทีมงานช่วยนี่ไม่โอเค
นี่เป็นครั้งแรกตีสิบเท่านั้นเหรอตีสิบเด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  โอ้โห
คือน้องปันเสียงชัดมากอะเดเดเด
แล้วบอยไม่น่าไปทักเลยพี่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอ้โหเหรอตอบได้ตีสิบเดกับบุพเพสันนิวาสกรรมการว่าไง ถูกต้องเอาคะแนนไป มาเลยนะครับผมนี่ฮะถ้าเกิดมีคุณโป๊ปนี่ก็คือบุพเพสันนิวาสนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับคุณวิทยวัฒน์ก็ตีสิบเดนั่นเองครับเอาคะแนนไปเสมอกันสามต่อสาม แต่ว่านี่คือแค่เกมแรกของเรานะครับมันมันขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับหกภาพปราบเซียนหกช่วงเวลาของคนที่เรารู้จักในวงการบันเทิงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
จากเกมทีวีพันผสมนะคะรู้สึกว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยเล่นแต่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะทั้งสองทีมเนี่ยทำได้เต็มที่มากๆเลยค่ะแต่น่าเสียดายที่เสมอกันไปแต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะคะ